สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับช่อง YouTube ของน้องโอนะครับ Ford by โอ บิ้วๆ นะครับวันนี้น้องโอมารีวิวรถนะครับกระบะ XLT นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง 2,000 ดีเซล 170 แรงม้านะครับผม ไฟหน้านะครับคุณลูกค้าเหมือนเดิมครับของ Ford มีเอกลักษณ์พิเศษนะครับเป็นไฟ C cam นะครับเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยก็คือจะมีไฟ C cam สวยๆแล้วหล่อเพิ่มขึ้นมาให้เลยครับกับกระจังหน้า Ford ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับวันนี้เดี๋ยวลองเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ดูด้วย นี่ครับ มีฉนวนกันความร้อนเรียบร้อยครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ เนี่ยครับมีลูกศร แข็งแรงครับคุณลูกค้า ในส่วนของตัวนี้ครับนี่ของ Ford ในเอกลักษณ์พิเศษนะครับ มีพัดลมไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มีข้อดีนะครับ เวลาแรงบิดของเครื่องยนต์เวลาเราขับเนี่ย มันจะช่วยตรงนี้ปุ๊บ แรงบิดมาเต็มนะครับกำลังพละเครื่องยนต์ของตัวนี้ก็คือจะมาเต็มเลย อันนี้คือข้อดีของ Ford ของตัว
เลยนะครับนี่ครับในส่วนของฝาท้ายครับ
XLT รุ่นนี้เลย
กว้างขวางครับ คุณลูกค้า บึกบึนครับขนสัมภาระได้เยอะแยะมากมายทีเดียวครับอันนี้เราสามารถต่อเติมเพิ่มเติมได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนเดี๋ยวโอจัดให้แน่นอนครับ อันนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่ครับรอบคันสวยงามมาก นี่ครับอย่างที่โอบอกเลยครับ smart keyless ครับปุ๊บเปิดได้เลย ขึ้นง่ายครับผม ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าเป็นกระบะพรีเมียมแล้วนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาก็จริงนะครับ แต่มี push start ให้แล้ว นี่ครับกุญแจมี smart keyless แล้วก็ push start นะครับเหยียบคลัตช์ครับผมสตาร์ทได้เลย พิเศษมากครับ รุ่นนี้นะครับมี cruise control แล้วครับ นี่ ปรับความเร็วคงที่ได้เลยนะครับ สามารถปรับได้ปรับ limit ความเร็วได้ก็เหมือนกันนะครับ คุณลูกค้าอยากปรับความเร็วที่เท่าไหร่เนี่ยขับในเมืองปรับได้เหมือนกันเลย เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุครับ อันนี้มีครบให้แล้ว ในส่วนของตรงนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ครับคุณลูกค้า มี wireless charge เรียบร้อยครับโอ้โหกระบะที่ไหนครับเนี่ย พรีเมียมสุดๆมี wireless charge ให้ด้วย ส่วนของปรับโหมดนะครับ นี่สามารถปรับได้เลยนะครับ กดตรงนี้ปุ๊บ ในของหน้าจอ display ของเรานะครับ ก็จะขึ้นเลยครับโหมด normal นะครับ eco นะครับ นี่ครับปรับได้หมดเลยโหมดความประหยัดสามารถได้หมด จอสัมผัส 10.1 นิ้วนะครับ อันนี้ สามารถดูต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับ ปรับวิทยุนี่โหครบสรรพครับผมตรงนี้มีมาให้พร้อมเรียบร้อยฝากช่อง
ครับน้องโอ
Ford by โอ บิ้วๆ ด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามให้น้องโอหน่อยนะครับ ในส่วนของกระบะ XLT เนี่ยโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนนะครับ คุณลูกค้าอยากดาวน์เท่าไหร่ส่งกี่ปีเนี่ยสามารถทักไลน์มาหรือว่าสแกน QR Code มาหรือโทรหาโอได้ตลอดเลยนะครับ ที่เบอร์นี้นะครับ 0969675411 นะครับ แล้วก็น้องโอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ